มาร์กุส ตูรามนะครับเป็นลูกชายของลิลิยง ตูรามตำนานกองหลังทีมชาติฝรั่ง กราบสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 13 ET Football Variety ก่อนอื่นเลยยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดทุกๆอย่างที่คุณอยากจะกดได้เลยนะครับ อย่างเป็นทางการแอสตันวิลล่าเปิดตัวยูริเตเลมันพร้อมได้เบอร์สวยด้วยแอสตันวิลล่านะครับเปิดตัวยูริเตเลมันเรียบร้อยพร้อมให้เบอร์ 8 ไปใส่ขณะที่ดาวเตะเบนเจียนชี้อูไนเอเมรี่เป็นคนสำคัญที่ทำให้ตัดสินใจมาอยู่ที่นี่ด้วยแอสตันวิลล่านะครับสโมสรในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเปิดตัวยูริเตเลมันกองกลางทีมชาติเบลเยียมเข้ามาเป็นนักเตะใหม่ในถิ่นวิลล่าปาร์คอย่างเป็นทางการแล้วเมื่อวันเสาร์ที่ 1 ที่ผ่านมาหลังดึงมาเสริมทัพแบบไม่มีค่าตัวเพราะหมดสัญญากับเลสเตอร์ซิตี้หลังจบฤดูกาลที่ผ่านมายูริเตเลมันนะครับลงเล่นให้กับเลสเตอร์ซิตี้ทั้งหมด 195 นัดทำได้ 28 ประตูตั้งแต่ย้ายมาจากโมนาโกเมื่อปี 2019 และเป็นคนทำประตูชัยสุดสวยช่วยให้ชนะทีมเชลซี 1-0 คว้าแชมป์ FA คัพเมื่อฤดูกาล 2020-2021 อย่างไรก็ตามนะครับซีซั่นล่าสุดเจ้าตัวไม่สามารถช่วยสุนัขจิ้งจอกให้อยู่รอดปลอดภัยในเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษก่อนนำลาทีมในที่สุดมิดฟิลด์วัย 26 ปีนะครับซึ่งจะมาสวมใส่เสื้อหมายเลข 8 ให้กับแอสตันวิลล่าเปิดใจถึงการย้ายมาเล่นให้กับสิงห์ผงาดว่าตอนที่ผมได้คุยกับอูไนเอเมรี่ได้รู้ถึงความทะเยอทะยานความคลั่งไคล้และวิธีการนำทีมของเขาทำให้ผมประทับใจและทำให้ผมตัดสินใจมาเล่นกับแอสตันวิลล่าที่นี่เป็นสโมสรใหญ่ผมตื่นเต้นจริงๆมันเป็นความท้าทายใหม่ของผมหลังจากอยู่กับเลสเตอร์มานาน 4 ปีครึ่งมันเป็นช่วงเวลาที่ดีแต่ตอนนี้มันถึงเวลาที่ต้องเดินหน้าต่อไปเพื่อตัวเองและครอบครัวเวลานี้ผมอยู่ที่แอสตันวิลล่าผมตั้งหน้าตั้งตารอที่จะเริ่มต้นใหม่แทบไม่ไหวแล้วติเลมองกล่าว อย่างเป็นทางการเช่นกันอินเตอร์มิลานเซ็นฟรีมาร์กุส ตูราม หักอกเพื่อนร่วมเมืองอินเตอร์มิลานเซ็นฟรีมาร์กุส ตูรามถึงปี 2028 หลังแย่งชิงกับเอซีมิลานตั้งแต่นักเตะหมดสัญญากับโบรุสเซียมุนเช่นกับบักอินเตอร์มิลานนะครับสโมสรชั้นนำแห่งศึกเกาโชซีเรียอิตาลีประกาศยืนยันคว้าตัวมาร์กุส ตูรามกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสเข้าถิ่นจูเซปเป้เมซ่าแบบไม่มีค่าตัวอย่างเป็นทางการแล้วเมื่อวันเสาร์ที่ 1 ที่ผ่านมาดาวยิงวัย 25 ปีนะครับกลายเป็นนักเตะฟรีเอเจนต์หลังเพิ่งหมดสัญญากับโบรุสเซียมุนเช่นกับบักทีมดังในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันก่อนที่ทั้งอินเตอร์มิลานและเอซีมิลานนะครับจะตามให้ความสนใจแต่สุดท้ายนะครับนักเตะเลือกอยู่กับงูใหญ่โดยเซ็นสัญญาถึงช่วงซัมเมอร์ปี 2028 มาร์กุส ตูรามนะครับเป็นลูกชายของลิลิยง ตูรามตำนานกองหลังทีมชาติฝรั่งเศสโดยเจ้าตัวเริ่มต้นเส้นทางค้าแข้งกับโอแซก่อนที่จะมีโอกาสมาเล่นให้กับโบรุสเซียมุนเช่นกับบักเมื่อปี 2019 โดยตลอด 4 ปีนะครับยิงไปได้ 44 ประตูทำได้ 29 แอสซิสต์จากการลงสนาม 134 นัดในทุกรายการ ขณะที่ฤดูกาลที่ผ่านมานะครับมาร์กุส ตูรามยิงให้บึนเช่นกับบักไป 13 ประตู และทำได้ 6 แอสซิสต์ในศึกบุนเดสลีการวมทั้งติดทีมชาติฝรั่งเศสไปแล้ว 10 เกม ได้เงินมาเยอะเชลซีเตรียมอัพข้อเสนอสู่ขอไกเซโดอีกรอบ London Evening Standard สื่อของอังกฤษนะครับตีข่าวเชลซีพร้อมอัพข้อเสนอซื้อมอยเซ่ไกเซโดเป็นราวๆประมาณ 80 ล้านปอนด์ซึ่งสูงกว่าเดิม 20 ล้านปอนด์เชลซีนะครับสโมสรชื่อดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอขอซื้อมอยเซ่ไกเซโดกองกลางไบรตันอีกครั้ง โดยหนนี้จะเพิ่มให้เป็น 80 ล้านปอนด์หรือราวๆประมาณ 3,520 ล้านบาทตามรายงานข่าวของ London Evening Standard สื่อท้องถิ่นของเมืองผู้ดีมอยเซ่ไกเซโดนะครับตกเป็นที่สนใจของหลายสโมสรชื่อดังในอังกฤษหลังจากที่ทำผลงานได้น่าประทับใจกับไบรตันโดยก่อนหน้านี้นะครับเชลซีเคยยื่นข้อเสนอไปที่ระดับประมาณ 60 ล้านปอนด์แต่ก็โดนเดอะซีเกิลปฏิเสธแทบทันควันกระนั้นนะครับเชลซีก็ยังไม่ตัดสินใจจากดาวเตะวัย 21 ปีและเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอคืออีกครั้งโดยตอนนี้พวกเขามีเงินมากขึ้นแล้วหลังจากที่ผ่านมาปล่อยนักเตะไปได้หลายรายซึ่งถ้านับรวมกรณีของเมสันเมาส์ที่มีข่าวว่าตกลงขายให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรียบร้อยแล้วเข้าไปด้วยมันก็จะทำให้เชลซีได้เงินจากการขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้เป็นจำนวนมากกว่า 200 ล้านปอนด์หรือราวประมาณ 8,800 ล้านบาท ไม่เผาผีเมนดี้ขอบคุณทุกคนที่เชลซียกเว้นทอดโบลี่เอดูอาโดเมนดี้นะครับผู้รักษาประตูชาวเซเนกัลโพสต์ข้อความอำลาเชลซีตรงสังกัดเก่าแต่งานนี้ไม่มีชื่อของทอดโบลี่เจ้าของสโมสรชาวอเมริกันซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เขาต้องอำลาถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์นายด่านวัย 31 ปีย้ายจากสิงโตน้ำมันคามเชลซีไปเล่นให้กับอัลอาลีทีมในศึกซาอุดิโปรลีก ประเทศซาอุดิอาระเบีย หลังนักเตะเสียตำแหน่งมือหนึ่งให้กับเกป้าอาริซาบาลากาโกชาวสเปนิชส่งผลให้เขาได้ลงเล่นแค่ 10 แมตช์ในพรีเมียร์ลีกเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาและเป็นตัวจริงแค่เกมเดียวหลังศึกฟุตบอลโลกปี 2022 เมนดี้นะครับซึ่งเป็นหนึ่งในขุนพลที่นำเชลซีคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซีซั่น 2020-2021 โพสต์ผ่านข้อความแพลตฟอร์มอินสตาแกรมเพื่อขอบคุณบุคลากรสำคัญของสิงห์บลูโดยเฉพาะโรมันอับราโมวิชอดีตเจ้าของทีมชาวรัสเซียแต่ไม่มีชื่อของทอดโบลี่ที่เข้ามาซื้อทีมเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาในขณะที่ผมเตรียมที่จะไปเริ่มต้นบทบาทใหม่ในอาชีพมันเป็นเรื่องที่ยากที่จะกล่าวคำอำลาต้องบอกว่าผมมีช่วง 3 ปีที่น่าเหลือเชื่อช่วงที่สวมเสื้อเชลซีในช่วงระหว่างที่เราประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่รวมทั้งการคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีก ยูฟ่าซุปเปอร์คัพและฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพผมอยากขอบคุณจากใจจริงๆสำหรับโรมัน มารีน่า ปีเตอร์ คริสโตเฟ่ และสตาฟทุกคน ซึ่งพยายามทำงานอย่างเต็มที่ เพื่อให้ผมได้เป็นตัวแทนของสโมสรอันทรงเกียรตินี้ ผมขอขอบคุณโค้ชทุกคนของผม และสตาฟทุกๆท่านสำหรับบทเรียนที่ประเมินค่าไม่ได้ และทำให้ผมได้มีประสบการณ์ที่เติบโตขึ้น ผู้รักษาประตูทีมชาติเซเนกัลกล่าวทิ้งท้าย ทั้งนี้นะครับเมนดี้เซ็นสัญญาในยุคที่เสี่ยหมีของอำนาจสโมสรเชลซีเมื่อปี 2020 โดยช่วงซัมเมอร์เดียวกัน ทีมยังเสริมแกร่งด้วยการคว้าทีโมแวร์เนอร์และไคฮาแวก 2 สตาร์ชาวเยอรมัน อย่างไรก็ตาม อับราโมวิชเคยโดนอังกฤษสั่งห้ามเข้าประเทศเมื่อ 2 ปีที่ผ่านมาหลังรัสเซียบุกรุกยูเครน โดยเหตุนี้ทำให้เชลซีจำเป็นต้องหาประธานสโมสรคนใหม่ และทอดโบลี่คือคนที่เข้ามาเทคโอเวอร์ จากนั้นก็ลงทุนเสริมครับเกือบ 600 ล้านปอนด์หรือราวประมาณ 25,200 ล้านบาท ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ และพรุ่งนี้จะเป็นคอนเทนต์แบบไหนอะไรยังไง ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับให้พวกผมด้วย สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ